ค่ะเอาเศร้าๆแบบนี้จากความโชคดีเกี่ยวกับรางวัลเดี๋ยวพาไปกินแนวแสบกันแน่ค่ะคุณพัชระแมนค่ะ
ครับ ปลอบใจ
ไปปลอบใจเจ้าของแน่ค่ะ
<chuckles>
กับแนวแสบเมนูแสบนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพราะว่าห่านนี้นะคะ นอกจากจะเป็นห่านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าเด็ดในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่แต่เพิ่นยังมีเมนูอื่นๆค่ะคุณพัชระค่ะเป็นเมนูพิเศษนั่นก็คือผัดเผ็ดหมูป่า
อืม ครับ อืม
ซึ่งมื้อนี้นะคะเจ้าของหาดเพิ่นมาโชว์วิธีการเฮ็ดมาบอกสูตรกันเลยคันคุณผู้ชมนะคะ อยากหูวิธีการเฮ็ดฝ่าวเอากระดาษมาจดสูตรนะคะ ซึ่งเมนูนี้สีแสบปันใดไปติดตามกันได้ในช่วงอีสานพาแซบมื้อนี้ค่ะ อีสานพาแซบแซบอีหลีเด้อ สวัสดีค่ะอีสานพาแซบมื้อนี้นะคะสิพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์มากินแนวแสบของเขากันแน่กับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ของบ้านนอกนะคะ กิโลเมตรที่สี่ที่บ่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยว แต่ยังมีเมนูเด็ดอีกหลายอย่าง รับรองว่าคันไผได้มาลองและติดใจค่ะ ที่แนะนำเลยค่ะกับเมนูผัดเผ็ดหมูป่าซึ่งผัดเผ็ดหมูป่านี่ค่ะ เป็นเมนูอาหารป่าที่เน้นรสชาติเผ็ดฮ้อน แล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรดับคาวหมูป่าจุดเด่นก็คือเนื้อหมูป่าจะมีความหนึบของหนังที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะไผได้ฟังมาฮอดนี่แล้วค่ะสิพามาแจกสูตรนะคะ กับเคล็ดลับความแซ่บจักหน่อยหนึ่งเครื่องปรุงวัตถุดิบนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือเนื้อหมูป่าค่ะ สามร้อยถึงห้าร้อยกรัม ถ้าเป็นหมูป่าแท้ๆหนังสิมีความหนาและก็กรุบ ส่วนพริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะไผมักความเผ็ดร้อนก็สามารถเติมได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นกะทิกับน้ำเปล่านะคะสำหรับผัดกับพริกแกงค่ะ ส่วนสมุนไพรค่ะก็มีกระชาย หั่นฝอยพริกไทยอ่อนนะคะพริกชี้ฟ้าสีแดงสีเหลืองใบบักกูด ใบกะเพรานะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม ส่วนวิธีการบ่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขั้นตอนของเมนูนี้บ่ยากค่ะ คือการเตรียมหมูป่านะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ คันหนังหมูป่ามันเหนียวแห้งก็เอาไปลวกน้ำเดือดทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วก็ตักขึ้นเวลาเอามาผัดนะคะมันสิสุกง่ายบ่เหนียวจนเกินไป ต่อมาคือการผัดพริกแกงค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันน้อยหนึ่งหรือว่าสิใส่หัวกะทิก็ได้ เอาพริกแกงลงไปผัดจนส่งกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มแตกมัน ต่อไปเป็นการผัดเนื้อหมูป่าค่ะ ใส่เนื้อหมูป่าลงไปผัดกับพริกแกงจนเริ่มสุก คันแม่นแห้งหลายนะคะก็เติมน้ำปลาลงไปสักเล็กน้อย การปรุงรสนะคะก็สามารถปรุงได้ด้วยน้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซิมรสจักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้ได้ความเค็มความเผ็ด แล้วก็มีความหวานตัดปลายนิดเดียว แล้วก็ ตามด้วยสมุนไพรค่ะบ่ว่าสิเป็นกระชายพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้า ผัดรัวๆนะคะ เข้ากันจนสมุนไพรนี่ส่งกลิ่นหอม ปิดท้ายด้วยการใส่ใบบักกูดลงไปผัดค่ะ ให้ผักมันสลดจักหน้อยหนึ่งแล้วก็ปิดไฟทันที สามารถตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ โดยความแซ่บนี่สิอยู่ตรงความกรุบของหมูป่า อันนี้เป็นเมนูของร้านนะคะคันไผที่แวะมาเที่ยวบุรีรัมย์อย่าลืมนะคะ มาแวะลองซิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่บ้านนอกกิโลเมตรสี่ ร้านตั้งอยู่ใกล้กับการไฟฟ้าบุรีรัมย์ค่ะขับเลยมาแค่เจ็ดร้อยเมตรร้านสิอยู่ซ้ายมือก่อนถึงปั๊มปตทหาบ่ยากเลยค่ะ เพราะว่าคนในพื้นที่ฮู้จักกันดี ที่สำคัญร้านนี้มีสาขาเดียวเท่านั้นนะคะ คันไผแวะไปบุรีรัมย์อย่าลืมไปลองชิมกันเด้อค่ะ อีสานพาแซบเทื่อหน้าสิพาผู้ชมไปกินหยังฝากติดตามกันเด้อค่ะ มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อีสานพาแซบแซบอีหลีเด้อ